สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Xiaomi นะคะ เครื่องนี้เป็น Xiaomi Mi 5S นะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ แต่เนี้ยมันโป่งนะคะ พอแบตเตอรี่บวมเนี่ย มันก็จะทำให้จอเนี่ยอ้านะคะ จอตัวนี้นะคะอ้าออกมาเลย พอแบตเตอรี่มันบวมเนี่ย มันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะดันจอกลับไปได้นะคะ อันนี้ได้ทำการแกะแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ตัวใหม่เข้าไปในตัวเครื่องแล้วนะคะ หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวใหม่ไปเนี่ย มันก็จะไม่ดันจอให้อ้าออกมานะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ยมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ อันนี้เซลล์มันเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ชาร์จแบตเข้านะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถใช้งานได้นานขึ้นนะคะ แบตไม่หมดเร็วนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Xiaomi Mi 5S นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ